กดเร
ติดตาม
ิ่มไลฟ์ไปแล้ว
เข้าแล้วกำลังเข้า
คุณก็ทักทายคนดูไปก่อนดิ
สวัสดีคนดู
เจนนิ
The Hope
ที่ไม่มีนะครับผมคุยคนเดียวครับตรงนี้
เฟอร์ สวัสดีครับ
โอเคนี่คือรถที่คือซื้อ DLC ไงมันเลยให้มาฟรีนะ ที่จริงมันยังมีอีกหลายคันที่พี่ซื้อฟรีได้แต่พี่ยังไม่มาซื้อ เอาคันไหนเดี๋ยวมึงเอาคันไหนกันนะ
ได้หมด
จะได้ไม่ต้องซ้ำกัน
ไหนรถคันไหนไม่เห็นเลย
ขับผมขับมอไซค์
ไอ้เหี้ยนั้นมึงไม่ต้องมายุ่งกับรถกู
ไป อันดับแรกผมจะสอนคุณใช้ อาหารก่อน จอดรถตรงที่เขาให้จอดสิโอ้โหคุณจอดแบบนั้นเดี๋ยวรถก็สอยตูดรถคุณหรอก
เอาจริงเหรอทำไม
NPC เมืองนี้เถื่อนนะเว้ย
มันเห็นคนจอดรถมันก็ต้องหลบดิวะ
อืม
ไม่เชื่อถามไอ้นัทดิ
จะเหยียบวะ
<laughs> แค่เดินผ่านก็โดนยิงแล้วอะ
เออ
กูอยากได้ปืนว่ะ
เดี๋ยวพาไปซื้อมาซื้ออาหารก่อน เดินเข้ามาเนี่ยมาซื้อของกับบังเลย กด E ซื้อของให้เต็มให้หมดเลยนะทุกอันเลยเดี๋ยวสอนวิธีใช้
กับบังใช่ไหม ทุกอย่างให้หมดเลยเหรอ
ใช่
ทำไมกูต้องซื้อขนาดนั้นวะกู
มันเต็มแค่ไม่กี่อันเอง
ควรซื้อควรซื้อ
ควรซื้อเอาไว้มัน
ควรซื้อเหรอ
ใช่เวลาเราโดนยิงอย่างเงี้ยมันฮิวเลือดเร็ว
มันกดเลือกแบบจำนวนเลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ดอก
มันต้องกด enter ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ
ใช่
เวรกรรม
พาไปร้านปืนพาไปซื้อเกาะ
ไป ร้านปืนก็ต้องรูปปืน ข้างหลัง เฮ้ยอย่าชนรถกู
ที่จอดรถคนพิการด้วยสุดยอด
โอ้ยระดับกูแล้วความโลกโลกเนี่ยเป็นของกูแล้ว
เอาเพิ่งรู้ตัวเหรอ
ในตัวกูไปแต่โอ้ย เฮ้ยเพื่อนฟุตบาทมันหาเรื่องกูอะ
เอาเลยปะล่ะเล่นมาเลยปะล่ะ
เล่นฟุตบาทไหมล่ะเพื่อน ฟุตบาทมันทำรถกูเป็นรอยอะ
มันจะมีปืนฟรีมันจะอยู่ตรงนี้นะเนี่ยไอ้อันไหนที่เขียนว่าฟรีอ่ะ
อ๋อหาคนขาย
เดินหาคนขายเลย อันไหนที่ขึ้นว่าฟรีแสดงว่าอันนั้นคือปืนฟรีที่มันมีขาย
อันไหนที่ขึ้นว่าฟรีใช่ไหม กูว่าไม่น่าใช่วะ
ไอ้นัท
รถมึงทำไมไปอยู่ในบ้านเนี่ย
อะไร
มันเอารถออกไปไม่ได้
รถมึงทำไมมาอยู่ข้างในวะเนี่ย
ไอ้บ้าดิ โอ้รถกูแล้วกูจะขับยังไงวะเนี่ย พี่ดันไม่ได้ภูมิหนีเดี๋ยวรถออกเอาออกไม่ได้
เขาบริการถึงที่ไง
เอาเฮ้ยทำไมรถกูมันแตกไปหมดเลยวะ ไอ้เหี้ยนะ
ไอ้ภูมิ
ฮะ
ในน่ะจะเป็นไอ้ในเน็ตไอ้ในแมปจะเป็นรูปกระป๋องสเปรย์อะ ที่แต่งรถอะ
ไอ้นัท รถกูมันยางแตก
เห็นป่ะ
กูเหี้ย
เอาไปซ่อมเดี๋ยวเอาไปซ่อมเอาไปซ่อมมาพาไปซ่อม
อะไรเนี่ยเออ
ไอ้เวน ไอ้เวนนะ
สายแฟร์แล้วต้องอย่างเงี้ยนะ
มึงโดนกูเหยียบซะเถอะมึง โอ้รถ
ตามมาทางนี้
โอ้
ภูมิขับตรงๆดี
ไอ้เหี้ย
มาโอ้โหขับเป็นไหมเนี่ย
ไอ้นัทไอ้ห่ามึง
ไปไปไปดันตูดให้ดันตูดให้สามล้อดันโลไม่รู้จักปะ สองล้อดันโลสองล้อดันโลเด็กแว้นเด็กแว้น
ไปไปไปกูโอ้ยต้นไม้ต้นไม้โอ้ยโอ้ยโอ้ย สนามหญ้าโอ้ยโอ้ย
ทางนี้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 
เน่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 
โอ้ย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 ถอยหลังแม่งเลยกันไป
เมื่อก่อนเป็นการหาเงินกูเลยนั่นเนี่ย
เหี้ยไอ้ทางเข้าอู่
ไม่อย่าไปแต่งนะอย่าไป
มันไม่ค่อยมีอะไรนะทำไมกูเข้ายากอย่างวะ
เร็ว โอ้ยได้ตั้ง1,500เนี่ยขายละขายละ
ไหนทางไหนวะ
เออ ออกมาเด้เนี่ยเข้าไปในรูเนี่ยประตูสีน้ำเงินเนี่ยขับตรงเข้าไปเลย
โอ้โหทางตรงนี้ลำบากสำหรับกูที่สุดแล้ว ตอนเนี้ย นี่เหรอ
เออขับเข้าไปเลย
เอาเข้าไปเลยเออ
มันจะถามว่า repair ไหม เออ
รีแพร์ อีกเร็วนะ
สามารถแต่งได้แต่งเครื่องแต่งอะไรได้แต่บอกเลยเนี่ยตังกูหมดไปก็เนี่ยแหละอู่รถนี่แหละ <laughs> เขาก็กด
ออกไงวะ confirm โอเค
ESC ออกเลย เอาไอ้นัดขึ้นไปด้วย
ไม่กูไม่รับ กูไม่รับคนทำลายรถกู
อยากซ่อม อยากซ่อมอีกรอบไหม
มึงอยากออกจากโรงพยาบาลด้วยล่ะ
ไว้เปลี่ยนรถก่อนเดี๋ยวมา
เออเดี๋ยวหารถแป๊บ โอ้ยจะฆ่ากูยังคนไม่โดนเลย
มึงให้กูชนซะ มึงอย่าอยู่เลย
ไม่ให้โจรหรอกเว้ย
นี่เรา
20 print.
มึงต้อง โดนรถกูฆ่ากูจะไม่ยิงมึงหรอก
I'll cut straight to a savvy investor, shall we say? Yes, I like that. A savvy investor. I'm not such a savvy investor.
เนี่ย ภูมิอาฆาตแค้นอ่ะ
I was going to open up a chain of venues, only that's all gone to shit.
มึงทำลายรถกู รถกูมันแคสมึงไม่ใช่กู
Again.
แคส
But head over to foreclosures.mazebank.
นัดเดี๋ยวกูขับรถไปรับรอแป๊บนึง
ไม่เป็นไรมีแล้ว
ไปรถกูไปรถกูเดี๋ยวมึงก็อยากขึ้นรถกูฮะเชื่อกูดิ
ไปรถกูดีกว่า
แค่เราดูดิ
นั่งได้หลายคน
โอ้โห
บอกแล้วไปรถกูเดี๋ยว
แป๊บนึงนะ
ไปคันนี้ดีกว่า
ไปวะไปรถอะไรมา
ว่าขึ้นรถมันดีกว่าว่าแม่งได้หลายคน
โอ้โห
พาไปเปิดหูเปิดตาไปซ้อมยิงคนก่อนเวลาเราไปทำ quest จริงจะได้แบบ จะได้โหดโหด
Mission เอาเฮ้ยเชี่ยนัดรถกูปะเนี่ย ไอ้นัด รถกู ไอ้เหี้ยรถกูไอ้นัด รถกู โอ้
ภูมิ modify หน่อยไหมภูมิ
ไม่
เดี๋ยวจัดให้
เกรงใจ เอา
ต้นไม้ขวางทางวันนั้น เฮ้ยมันขับแซงเราวันนั้น
มึงจะยิงกูเหรอ กูให้มึงไปก่อนเลยอะ กูให้มึงไปก่อน
<laughs>
กูให้มึงไปก่อน มึงไปเถอะ
ไฟหน้าไม่สวยภูมิ
เออเอาออกไหนบ้าง
ออกสักดวงไหมจะได้ดูดีขึ้น
นี่ล่ะนี่ละมึงนี่ละมึง
เฮ้ยมันยิงเราว่ะเฮ้ยเราว่ะ สมมติเวลาโดนยิงกด X ไอ้พวกมันจะหมอบ
X เหรอ
ใช่มันจะหมอบลง
เนี่ยเวลาขับรถกด F เนี่ยมันจะ
มันจะยิงในตัสมันจะยิงในตัสรอบมาแรงๆแล้วกด F อ่ะไอ้นั้นลองกดดิ
fast ไง fast ไง F มันย่อจาก fast อะมึงลองกดดู สู่ความเวิ้งว้างไกลโพ้นเลยเหรอมึง เท่เลยนะมึงนัดกูบอกเลย
ทำอะไรวะ
เฮ้ยเหี้ยจุดอะไรเยอะแยะวะ
ไม่ได้ทำบ่อยแล้ว
นี่ทำอะไรวะ ไอ้นัดยิงไอ้นัดยิง
ฆ่ามัน
เอาเดี๋ยวใช่เหรอ
ยิงยิง ยิง
ใช่เหรอวะ เออมึงยิงกูไปเนี่ย
ยิงแล้วยิงแล้วมันตายแล้วพอแล้วยิงมันไอ้นัดยิงยิง
แป๊บแป๊บแป๊บ
นัดยิง เร็วๆเดี๋ยวมันไป
เออมันยิงกูไอ้คนบนรถมันยิงกู
โอ้ยระเบิด
ระเบิดกูระเบิดระเบิดกูระเบิดระเบิดกูระเบิด
เอ้ยนั้นเดี๋ยว
เปลี่ยนปืนก่อนกูจะเปลี่ยนปืนโอเคได้แล้ว
เกิดอะไรขึ้นครับผม
กูลืมเปลี่ยนปืน
ตายหาหมดเลย
กูลืมเปลี่ยนปืน
กูว่าไปหาที่ดีๆดีกว่าไม่หามึง แม่งกูตายอย่างไวเลย
ไม่ยิงมันน่ะมึงไม่จอดรถลงมายิงมันน่ะ
กูจอดรถลงมายิงนี่แหละกูเลยตาย
กูฆ่าตัวตายก่อนไอ้นัทมาตายมาตายเอาไอ้ภูมิมาด้วยมันจะได้ยิง
ฆ่าตัวตายเลยมึงมึงมาฆ่าตัวตายเดี๋ยวนี้
เฮ้ยทักมันหนีไปแล้วไอ้นัท
เอ้ย มึงยิงระเบิดยังไงให้ไม่โดนกันวะนะ
ยิงเพื่อนไม่ได้
อ๋อ ใช่เหรอวะ เนี่ยยิงเพื่อไม่ได้เลยเนี่ย
แล้วถ้าคุณตายอะเกมจบเลยโคตรแย่
ได้ตังค์ 1,080 บาทได้ไงวะ ยังเหมือนกูยังยืนได้ไม่กี่นาทีเองกูได้ตังค์เฉย
quest นี้จะเป็น quest ทดสอบการขับรถของมึง
กูระดับพระการอยู่แล้ว
จากที่มึงได้ฝึกในคอร์สของไอ้นัทมาแล้วมึงจะต้องขับรถได้เซียนขึ้น
มันปั๊มเลือดไงวะเวลาแบบกดกระเป๋าขึ้นมาเนี่ยนะ
ไม่รู้คีย์ลัดว่ะแต่ต้องกดกระเป๋าขึ้นมาเข้า cover แล้วก็กระเป๋าไอ้นัทรถ
หนูไม่มีรถ
ไปกับไอ้ภูมิดิ
ขโมยรถแล้วก็ไปดิ
ไม่ได้ให้มันไปได้คนเดียวแป๊บนึงเดี๋ยวโทรเรียกก่อน
โทรเรียกรถเนี่ยนะ
ใช่แป๊บนึง
เดี๋ยวไอ้นัท อ๋อมันต้องทุบใช่ไหม เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ จุดแดงคืออะไรวะ
ต้องลงไปข้างล่างต้องลงไปข้างล่าง ขับตรงไปได้มันเข้าไปข้างหน้าได้
เฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อ
อุ้ย
เอ้าทำไมมันรู้แล้ววะ
อุ้ย อุ้ยไม่รู้ว่า
เดี๋ยวนะ คืออะไรเนี่ย
ทางลงอยู่ไหนฟะ
หรือว่าเรายิงปืน มันได้ยินเสียงปะ
กูไม่รู้หรอก แต่คือ
เป็นไปได้ไหม
quest อะไรเนี่ย
เป็นนี้ใครเข้าไปขโมยรถข้างใน ไม่ต้องยิงก็ได้ขับเข้าไปเลยมาแล้วลงมาลงมาแล้วเนี่ยแล้วก็ขับตรงไปนู่นเลย
ตรงมายาวๆเลย
ไป
ไปยาวๆเลย
เห็นทางกระโดดอะเห็นทางกระโดดข้างหน้าปะ
แล้ว ไหนท่ากระโดดวะ
มีทางกระโดดอยู่ข้างหน้าอย่าชนรถคันนี้ ทางกระโดดข้างหน้าไปให้ถูกทางกระโดดข้างหน้าไปให้ถูก
ไอ้น้า
โอ้มอไซค์ก็มาอย่างเท่
โอ๊ย เจ็บจังเลย
เอาไปเอาไปตั้งหลักไป
โอ๊ยเจ็บจังเลย
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย quest แรกยังทำไม่
มึง
โอ๊ยเจ็บจังเลย
ผ่านเลยเนี่ย
สู่ความเบิกบานไกลโพ้นโอ้
มันความเร็วไม่ถึงโอ้โหเดินไปก็ได้มั้งเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูขอใหม่กูขอใหม่
ขับเข้ามาเร็วๆกูโดนยิงแล้วโอ๊ยโอ๊ยเจ็บจังเลยเจ็บจังเลย
ขอใหม่ขอใหม่
เจ็บจังเลย
เฮ้ยมันไล่กูตำรวจมันไล่กู
กูไปเลี้ยวกูไปเลี้ยว
แป๊บนึงอย่าพึ่ง ไหนว่าทางลอยอยู่ไหนวะ เฮ้ยมันขวางกูนัดมันขวางกู
ตำรวจไล่ เอา
เอาไอ้เหี้ยแล้วประตูไม่เสือกปิดอีกโอ้ยเจริญแล้วกู
คือจริงๆแล้วมันก็เปิดเข้าไปก็ได้ไม่ต้องรอก็ได้
ตำรวจ เฮ้ยเดี๋ยวมันไปทางไหนวะ ไปทางไอ้นัทเหรอไปทางไอ้หนูเหรอ
ทางนั้นแหละทางนั้นแหละ
ใช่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 
ตรงเข้าไป
โอ้ยตลกว่ะ ไหน
ขับมาแล้วจอดรถข้างหน้าแล้ววิ่งเข้ามาเลยนะ
จอดรถเข้าไปข้างในเครื่องบินเหรอ
ใช่ ไม่ต้องขับเข้ามาเดี๋ยวมันเอารถออกไม่ได้
ไปนัทไป
เร็ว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 
วิ่ง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เข้ามาวิ่ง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 เข้ามาคนละคันเลยเลือกเอาเลยเร็ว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 
ไปนัดคันหน้าไปเดี๋ยวคันที่สอง
โมดิฟายก่อน
เฮ้ยไม่ต้องโมไปเลยตำรวจมาแล้วมึงจะโมทุกคันเลยเหรอวะ
มอดิฟายเหี้ยอะไรรีบไปแล้ว มอดิฟายอะไรนักหนาวะ
ไป
เออกูอยู่ตั้งนานราคาน่ะ
หนีตำรวจนะหนีใครหนีมันนะ
เออไปทางไหนอ่ะ
แล้วชนแม่งสักที
จุดเหลืองอะนะ
หนีไปเลย
ตามจุดเหลืองไปโอเค
เอา ทางตัน
ทำไมกูขำตอนเหินฟ้าจังวะ
ทางกระโดดข้างหน้าไปให้ถูก
ไอ้นะ
เอาไปเอาไปสู่ความเบิกบานใกล้พ้นโอ้
มันความเร็วไม่ถึง
เฮ้ยมันขวางกูนัดมันขวางกู
ตำรวจลากไปเจอ เอา
ไอ้เหี้ยสองสามรอบ เอ้ยทางนี้ไปไม่ได้ก็ไม่บอกกู มันไปทางไหนวะเนี่ย อ๋อโอเคกูเห็นแล้ว ทำไมเป็นกู
ไปเร็วกูไปเร็ว
เป็นกูคนสุดท้ายวะที่ออกมาไม่ได้
มาหรือยัง
โอ้ยชนอีกแล้ว
โอ้นี่มันตำรวจบอลนี่เหรอโอ้ยกูสาดหนีมา
มึงไปทางไหนกันเนี่ย รถที่ขโมยมาเละหมด ทำไมมึงแยกไปวะใครวะน่ะ
มันหนีตำรวจก่อนเราต้องหนีตำรวจก่อน
อ๋อเหรอเราต้องหนีตำรวจก่อนละ
หาที่แอบหาที่แอบหาที่แอบ
อ๋อคือให้ดาวหายก่อนใช่ไหม
ใช่
ไปแล้วไปแล้วบินบิน รถโอ้ยรถโอ้ย ไปกลับไปที่เดิมไป พังกูว่าพังรถโอ้ย โกรถลงน้ำได้ไหมเนี่ยมันจะเห็นกูไหมเนี่ย
เอารถลงน้ำแล้วมึงจะเอาไปส่ง quest ยังไงวะเนี่ย
หนีตำรวจลงน้ำไง
บ้าเอ้ยทางไหนนี่
ตำรวจมันรู้เยอะจังวะขับขึ้นนะ
โอ้ตำรวจมันรู้เยอะจังวะ
โอ้ย โอเคเอ้ยเอ้ยเอ้ยทางนี้ เฮ้ยกูรอดแล้วเว้ย
เอ้ยรอดแล้วเฮ้ยอย่ารอก่อนเห็นตำรวจเห็น
เดี๋ยวซ้ายก่อน
กูไม่รอดวะทำไมกูไม่รอดวะ
กูรอดแล้วเว้ยโอ้ย
รอแป๊บรอแป๊บ
เออมาแล้วเว้ย ไปส่ง quest เว้ยกูรอดแล้วเว้ย โอ้ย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  รถจะตกน้ำ เอ้ยแต่น้ำนี้น่าจะไม่เป็นไรมั้งน้ำที่มันตื้น
ใครเขาไปวิ่งในท่อระบายน้ำวะน่ะ
เอ๊ะ กูตก
มันจะออกทะเลอยู่ไรบ้า
กูตกน้ำไอ้กูตกลงมา
กลับมาเดี๋ยวนี้เลยภูมิมึงจะออกทะเลแล้วมึงรู้หรือเปล่า
กูกำลังจะออกมาจากจุดนี้แป๊บนึงเพื่อน กูตก
แต่แม่งลงไปอยู่ในน้ำมึงดูดิลงไปอยู่ในท่อระบายน้ำ
กูตก
ไอ้นัทถึงแล้วเหรอวะ
ถึงแล้วถึงแล้ว
โอ้ย เอ้ยรถกูสภาพกูไม่น่ารับแบบควันขึ้นขนาดนี้
ระวังระเบิดด้วย quest ล่มเลยนะ ทำมาตั้งนานหนีตำรวจตั้งนาน
กูต้องไปเรียน skill ขับรถมาใหม่
เอาเมื่อกี้สอบพี่ชายนัดไปแล้วไม่ผ่านนะต้องไหนต้องเรียนเพิ่มแล้วอ่ะนัด
โอ้
ไม่กูไม่ต้องการแบบนั้น
เอาวิชาฮอไหมกูว่าเรียนได้นะ
เออ
ขับฮอให้ถนัดเลยจริง
โอเคทางนี้เหรอ
เข้ามาเลย
เข้ามาเลย เดี๋ยวกู modify ให้
ไม่ต้อง
เข้ามาเลย
มึงต้องจอดตรงอันเหลืองนะเว้ยภูมิ
เหลืองแล้ว
ทำไมไม่ผ่านนะเออผ่านละ
เรียบร้อย ระดับกูไอ้หาย mission
เรียกได้ค่าตำรวจโอ้ย19,000เลยอ่ะ
โอ้ระดับกู
โคตรเยอะเลยว่ะ เดี๋ยวดูดิใครฆ่าตำรวจได้เยอะสุดโหกูฆ่าได้ตั้งหนึ่งตัวเห็นปะล่ะ
ใครจะฆ่าตำรวจวะมันขวางกู แม่งขับหนีอย่างเดียวอะเมื่อกี้
กูขับชนตำรวจไปคนหนึ่ง